เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย วันนี้ผมขอ ตัด ลดงบประมาณนะครับในมาตรา 21 ของกระทรวงยุติธรรม 7% ด้วยเหตุผล ว่าในสภาวะ โควิด -19 ระบาดนี้นะครับเราจะมาจัดงบปกติไม่ได้ แล้วเหตุที่มันเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุที่เราไม่คาดคิด นะครับวันนี้กระทรวงยุติธรรมจำเป็นจะต้องปรับงบประมาณใหม่เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ ท่านประธานที่เคารพครับ ในคุก นักโทษได้ถูกเป็น เขาเรียกว่า คนทดลองสมุนไพรไทย วันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ นะครับฟ้าทลายโจร กระชายขาว สามารถที่จะดูแลนักโทษทั้งประเทศร่วม 300,000 คนได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีนะครับเร่ง ดำเนินการ ให้นักโทษได้ปลูกฟ้าทลายโจร แล้วก็กระชายขาวในคุก 50 วันครับ 50 วันเราก็จะได้ ฟ้าทลายโจรและกระชายขาว มาเป็นสมุนไพรที่จะรักษาตัวเอง นะครับแล้วประหยัดงบประมาณ ดังนั้นเนี่ยนะครับงบประมาณทั้งหลายเนี่ยครับควรจะปรับเปลี่ยนมาช่วย ให้นักโทษนะครับได้ปลูก แล้วก็สามารถที่จะแปรรูปในคุกเลย นะครับทำเป็นผงบรรจุแคปซูลมีเครื่องบรรจุในคุกเลย ถ้าเกิดสำเร็จขึ้นมาอาจจะต้องแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ ถือว่า มีโอกาสที่จะใช้ คนที่เขาเรียกว่า กำลังเป็นวัยฉกรรจ์ที่อยู่ในคุกแข็งแรงนะครับไปผลิตฟ้าทลายโจรกับกระชายขาว นะครับเพื่อ เยียวยารักษาตัวเองแล้วก็เยียวยารักษาพี่น้องที่ยากจนทั่วประเทศ ท่านประธานครับ วันนี้ กระทรวงยุติธรรม เป็นกระทรวงที่มีชื่อเสียงขึ้นมา เป็นกระทรวงที่ พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ตื่นรู้ ว่ากระทรวงยุติธรรมของประเทศไทยวันนี้ ได้ยกเลิก พืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภท 5 ดังนั้น พี่น้องคนใต้พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย ที่ปลูกกระท่อม อยู่แล้วก็บริโภคเพื่อเป็นยาสมุนไพรนั้นวันนี้ท่านไม่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไป จากนี้ไปวันหลังจากวันที่ 24 สิงหาคม 2564 พืชกระท่อมก็ จะ ถูกปลดออกจากยาเสพติดของประเทศไทย กลายเป็นพืชสามัญที่ประชาชนทุกคนสามารถที่จะบริโภค แล้วก็ ปลูกได้ นะครับ นอกจากว่าจะเอา นอกจากจะไปผสมเป็น4 คูณ 100เป็นยาเสพติดนั่นผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าเอาไปบริโภค โดยเคี้ยวโดย ต้มกินปกติก็ไม่ผิดกฎหมาย ดังนั้นนะครับอานิสงส์ของ การยกเลิกพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดประเภท 5 นั้นต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านแน่มากนะครับที่ดำเนินการได้ สำเร็จ นะครับนักโทษในคุก 1,038 คน จะพ้นมลทินหลังจากวันที่ 24 นี้ จะเข้าสู่อ้อมกอดของครอบครัว พ่อแม่ลูกหลานได้เจอกัน แล้ว คดี เกี่ยวกับพืชกระท่อมนะครับ 2,563 มีอยู่ 50,000 คดีครับ 2,564 มีอยู่ 22,000 คดี วันนี้ อยู่ในชั้นศาลอยู่ใน ชั้นอัยการเนี่ยนะครับอยู่ 11,000 คดี ดังนั้นหลังจากวันที่ 24 นักโทษ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด พืชกระท่อมนั้นจะถูกปลดปล่อย 12,000 คน นี่คืออานิสงส์ ของ การยกเลิก ออกจากยาเสพติด ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านรัฐมนตรียังเสนอพระราชบัญญัติ พืชกระท่อมเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณา นะครับจัดระเบียบ การปลูกกระท่อมการบริโภค ใบกระท่อมผลิตภัณฑ์กระท่อม แล้วยังสนับสนุนการทำอุตสาหกรรมพืชกระท่อม เพื่อนำเข้าและส่งออกต่างประเทศ อย่างมีระบบระเบียบดังนั้นพืชกระท่อมจะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ ของประเทศไทยควบคู่ไปกับกัญชงกัญชา นะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรลดพื้นที่ปลูกข้าว เพียงแค่ ปลูกข้าว68 ล้านไร่เนี่ย เพียงแค่1 ล้านไร่เนี่ยก็สร้างรายได้ให้กับประเทศมหาศาลดังนั้นนะครับกระทรวงยุติธรรมวันนี้ต้อง ขอกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนที่ท่านได้ให้อานิสงส์นะครับให้ปลดปล่อยนะครับแล้วก็ พืชกระท่อมจะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปต้องกราบขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านต่อไปครับท่านอุบลศักดิ์ครับ